รสชาติมันน่ะจะออกแบบ คล้ายๆมะม่วงกินแบบมะม่วง คือมะปรางอันนี้คือมะปรางหรือมะปิงมะปรางนั่นแหละ คำชุกคักจะอ่อนหวาน อันนี้อ้อชมๆมันหวานนะ เรื่องสลานอยู่ นี่งานนี่ก็ พอนะนักคือลาย กินบ่หมดแล้วนี่กะ เอามือฟะ ครอบครัวหรือว่าเอามือฟาเด็กๆฟาเด็กน้อยอยู่เฮิม สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ ยังไม่ได้ไปลาดเช้านะ ถือว่าหากตื่นมันตื่นแต่หึงแล้วล่ะแต่ว่าตัดคลิปอยู่ แต่ทีมงานออกไปหมดแล้วล่ะ เพิ่นออกไปซื้อกกมาให้ปุ๊แต่ว่าเอานี่สิไปเบิ่ง บ่อนที่เฮายิงหมูเมื่อคืนนี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งร่องรอย มันว่ามันถือเจ็บซ้ำเลยนะ เมื่อคืนนี้ก็เม่นนะมามานี่นะช่องเธอบ่ไกล ลุกไปเพิ่น เพิ่นจะยิงไงมันมันมานี่ พอดีมันออกไปแล้วเพิ่นมาปลุกว่ามัน เฮามานี่วะ แต่ก็ได้ยินเสียงมันอยู่มันขึ้นมาแต่ปุ๊มันมากินน้ำน่าจะมากินน้ำแหละ แล้วมันจะออกมานี่เม่น บอนเฮาบอนเฮานอนกงไห้เด้มีกงไห้ เดี๋ยวสิเฮาไปเบิ่งกงมะปางนำ นะติดตามรับชมไปนำกันพี่น้อง หมูเมื่อคืนนี่แล่นออกมาพี่เลยพี่น้องเอ้ย นะห่วยมันนะ ดีดอดีเดือกออกมาพี่ โอ้ตัว โดดมาพี่เลย โอ้ไปนี่ เลือดมาพี่ บ่เห็นห้อยเลือด แห้งไปเลย หมูบักใหญ่นะห้อยนะเนาะ มาทางนี้แหละหมูเมื่อคืนนี้นะ ย่างมาทางนี้แหละเสียงชับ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  หมูคืนนี้มาตามนี่แหละมาตามทางนี้เลยหมู มันย่างมานี่แล้วมันชึ่ง ชึ่งนอนอยู่นี่ เด็กตอนมันนอน มานอนได้นี่แหละ นอนนี่เหิงเติบ แล้วก็ย่าง ย่างไปหั่น ย่างแบบมันลิ เฮา บ่สามารถที่จะเยื่องเห็นมันได้ บ่อนเฮาเนาะเฮาอยู่ก็อยู่สูง ประมาณหกเจ็ดเมตรแหละ กกนี่เฮาขึ้นนะ นี่มันเฮามานี่ หมู อยู่ที่นี่แหละ นี่ห้อยห้อยนี่ มันเฮามานี่ หักไม้บลับบลับบลับอยู่เดี๋ยวนี้ ยิงแล้วก็คือขับคือขับไปผู้ แล่นไปทางผู้ ที่เฮายิงลงมา ถือก็ถือลูกบ่ใหญ่นะ ถือ เลือดมันถือบ่ไหมจนแห้ง แต่ว่าเรานำหา แบบ กลางคืนนะมันไม่เห็น ไม่เห็นเลือดมัน แล้วก็ย่านหลงป่าได้เมื่อคืนนี้นะ เลยพากันยา เลยพากันมืด ตอนเช้านี่ไม่เห็น เลือดมันแห้งหมดละ นะ ไปเนี่ยนี่ บางก็เฮามากินนะ กัดกินไม่ไหมนะ บางก็กระเหาะเฮาตอนเช้า บ่เห็นนะพี่น้อยบ่เห็นเลือดมัน แห้งมาแล้วเลือดมันนะ อืม เดี๋ยวขึ้นเอามา อันนี้เมื่อกินน้ำนะ เพราะว่าจุ่มนี้มันหลายกกขนาดพี่น้อย แต่กกนี้นี่ เขาคิดว่าน่าจะบ่เข้าแล้วละหมูนะ แต่ที่เขาจะเอา สะเหล่าเอามาสุกมัน มันหลายต้นแถบนี้นะมีโถบนเลยแถบนี้ไปไปเลาะเบิ่งนะมะปรางนะหลายขนาด จักมันสิเฮากกเลย บัดไปเฝ้านะ คันได้นะมีอยู่จุดเดียวคัก เมื่อเมื่อคืนวานนะชิมาก็เฝ้าอยู่หัน แต่ว่ามันก็มาเวียนอยู่ นี่มันก็มีหลายกกนะกกนะกำลังเขียวอยู่ ยังชุกยังท่านได้ชุก นี่กกนี่ก็ เป็นดกขนาด แบบมันไปจุ่มอยู่นะหลาย อยู่หลุมมันก็มีนะ นะเลิกสลั่นอยู่หลายขนาดพี่น้อย เอาค่อย โอ้ยเอางานนั่นก็ พอกินละ พลาบพลาบลง ดกขนาดพี่น้อง เรื่องสลานอยู่ นี่งานนี่ก็ มาไหมป่าพี่น้อง รสชาตินี่จะคล้ายๆมะม่วงนี่แหละกิน รสชาติมันจะออกแบบ คล้ายๆมะม่วงกินแบบมะม่วง ขึ้นมะปางอันนี้คือมะปางหรือมะปิงมะปางอะไร คำชุกคักจะอ่อนหวาน อันนี้เนาะชมๆมันหวานนะ <coughs> ชม สลาวเอามาสุกมัน พอนะ หลายพูดแล้วหันกะเต็มเลยทุกอย่างที่มึงยัก ยังดกเลย ยังซ้ำสิกินยังหลายต้นปะนะ สัตว์นี่มันเลอะกินเลย มันสุก เหลืองสีหาง ตกลงมาสูงเตะบัด มากินชม มะตัวมันดิบ ถือไม้เตะบัด ได้หลายเติบอยู่ พอนะหนักคือหลาย กินบ่หมดแล้วนี่จ้ะ เอามือฟะ ครอบครัวหรือว่าเอามือฟาเด็กๆ ฟาเด็กน้อยอยู่เฮิน กินชมก็ได้ ทำชุกคักหวานก็ได้ เดี๋ยวเราจะต่อเบิ่งนกคอนะ ได้ยินเสียงนกคอหอน เริ่มมามาแล้วแม่น้อง ยำมายำมาเลย เฮามาเลยแต่ว่าเฮามาบ่คุ้ม เฮามาแล้วก็เลนออกไป ลักขนาด เดี๋ยวสิเลาะมือนะเลาะไปซื้อของให้แล้วก็เลาะออกเลย ถือว่าหมูนี่ บ่มีวี่แววเลยแหละ ไก่ไก่เฮามาสะกินหลายอยู่ แต่จักมันเฮายามเลยแหละ มันลัก มันมีแม่นทอไก่สะเลยอันนี้ทั้งหมูก็เฮากิน ทั้งหมูทั้งไก่เลย อ๋อ เรามาดูกิน กินมาให้ มาให้เสียหมดแล้ว เพิ่งห้อยดุดนี่ห้อยหมูทั้งหมดนี่นะ อืมแปดหมดเลย เดี๋ยวหมูมันมาตามทางนี่เลย ทางมันมานี่เลยนะ ข้ามหอนไม้มันนี่ห้อยไม่ไหม้เลย เจ้าเฮาเมื่อคืนนี่กันจะ เพราะมันมีกกมะปรางติดกันเลยครับกกให้นะ โอ้เป็นทางเลย หมูตั้งมันเฮาเมื่อคืนนี่เฮากกให้กินมาให้แล้วก็เอามานี่นะ ขี้มันยังเป๊ะๆอยู่เลย ขี้บักใหญ่ขี้ใหญ่ขนาดหมูตัวนี้ นั่นแหละเราเห็นห้อยมันอ้อห้างทางไปเลย นี่มันอ้อมานี่เลยมัน โอ้ หมูเป็นหมูเลยเบิ่งห้อย อ้อมานี่ ลงไปหานึ่งข้าวท่าที่หน้า บ่ได้หยังเลยแบบนี้นะ มัน จะเป็นอะไร งู งูพี่น้องงู จะเป็นงูไปเลยนะ เอาปืนกัน เห็นทหางมันดำๆลอยไปนะ แต่ว่ามันซึ่งซึ่งอยู่บนบกนี่ เห็นโตมันแล้วพอเลย โอ้ยเอาทำนี่แล้ว โอ้ยลงไปทำนี่แล้วมันมีทำ น่าจะเป็นงูจงอางนะดำคลึกอยู่ แบบมันขึ้นมันมาแต่ผู้ชาย บทชึ่งเลย อยู่นี่มันมีถ้ำลงไป แม่เพิ่งนี่นะลอยขนาดปอ มันก็ไปตอมเลยก็ก็ได้ ตึกคู่อ่านคู่ย่างเลยโอ้ได้โทยจ้ะ เต็มอยู่ โทยไปโทยบีหลาง เบิ่ง ตึกไปเลยก็ได้ มันได้
โอ้โห
มาเจจิ
เจะเล่นมึงได้เนี่ย
จะเล่น
เออ ได้เป็นไรมัน ไม่ได้พอครับ
เล่นลงเลย
เล่นลงเลยเนาะ
อืม
เออ หนึ่งข้าวแบบนี้นะ
เขาก็มีแนวกิน
พันหนวดเด้
นึ่งข้าวไว้ก่อน ยังทันมั้ย
เออ ได้ยินอยู่ปะ
หมออยู่เลย
เอาก้อยแล้ว
นึ่งข้าวแล้วก็จี้ข้าวกินแล้วก็มา
เอากู นกเด้อเขาบักลายยิ่งบ่เห็น
อยู่เชื่อนะ
นะหันไปกบให้กบนั่นเด้เออ
กงให้ตัวลุ้มนะ ไปกกไปกงนั้น
กง กงให้นี่ได้
ให้ไหม
นี่นี่นะในด้านนี่เด้
ด่านอันนี้นะ
เออ
มีมาให้นี่
เอ้า ว่ามันให้กำลังเป็นตอนไหนเด้อยากมืดอะไร โอ้ยมีคนไปเห็ดสุ่มยิ่งนะหันนะ เบิ่งคนนกกระจายอยู่ เขาดีเลยป้า
เข้าปะ
บ่นกเรื่อง
เลย
ยิ่งยำได้ก็ยังแลดมาคือเก่าอ้าว
เออนักเลยเสียไม่ได้ยากคน
เออบ่อยาก
ยิ่งตั้งยาก นึ่งข้าวแล้วแล้วก็พุ่นย้ายลงไปเลาะเบิ่งทำเลบ่อนป่าอยู่ มาจะจิต
ฮะ
จะมาจะจิต
โก
ยิงปืนเนาะ
ยิงนกข้อไปถึก
อ่า
ฮะโอ้ยเมื่อยเป็นอะไรพี่มิจิลีเลยทำอะไรกัน
เอามาพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกัน
อืม
ลาบกระเหาะมานี่
อืม
อืมอืม
ครับก็เหาะ
ผักกะลีดำก็
นี่แซ่บขนาด
อืมน้ำพอไก่
ครับ
นี่แหละของกินมาหลายก็บ่มาเอามากินเลย เรือ
หมูมายิงเป็นสิบใบถ่ายใช่ไหมพอจนเองน้ำยิงกะ
อืม เฮ้ยคนชุดท้ายเห็นตายมัน
การสิเป็นการสิเป็นคนดีเด้
<laughs> จำเจวพี่น้อง เดี๋ยวเขากินข้าวเขาย้าย ไปยิงนกอยู่กงมาให้แล้วก็ จังเลาะลงไปพุ่นเมื่อเลยเนาะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เก็บเครื่องมา เบิกกกมาให้ กกที่ว่าเพิ่นว่านกเฮาหลายบ่มีจักโตพี่น้อง อากู ไม่เห็นนกพอโตเลย แล้ว สรุปแล้วเฮากกไห้ก็บ่มีนกจักโตพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็สิได้พากันเดินทางกลับเลยแหละไม่ได้มีมุงแวแล้วบัดนี้ เลยเลยสิแวต่อใกล้บ่
ตัวไกลอยู่ภาษาพูน
อยู่บ้านนะพู
ทางเมือง
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจพี่น้องที่ให้มาให้กำลังใจนะติดตามรับชมตลอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง